นี่ค่ะ แกงส้ม นี่ฝีมือพี่เนยนะคะ คนสุโขทัยเนาะ พี่เนยคนสุโขทัยจะแกงแกจะชอบแกงจัดจ้าน แกจะชอบอาหารรสจัด พริกแกงเอาไหมพริกแกงมาให้ก็ดูหน่อยนี่ ของ
ดีปรี
พริกแกง สั่งมา ถุงละ3 ยูโร พริกแกงเหลือง
80 กรัม
80 กรัมถุงละ3 ยูโรอร่อย แกเคยแกงมาให้ชิม วันนี้เราเลยสั่งมาแกงส้ม แล้วก็ไข่เจียวไข่ซะหน่อยเนาะ
อืม
เจียวไข่ ใส่เกลือ
เกลือน้ำตาลมะขามเปียก
เกลือน้ำตาลมะขามเปียกแค่นั้นแหละ
ชูรสนิดหน่อย
ผงชูรส
ไม่ต้องเยอะชูรส
ผักเราก็
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบเราใส่ รอให้ปลาสุกแล้วก็เสร็จเนาะ
เสร็จพรุ่งนี้อุ่นใหม่อีกรอบ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เห็นน้องๆกินแต่ส้มตำกับไข่ทอดไข่ต้มก็เลยมาแกงส้มไว้ให้ <laughs> แต่สูตรนี้จะอร่อยมากเพราะว่ามันจะเผ็ดเผ็ดร้อน
มันดีที่ว่าพริกแกงเขาอร่อย
มันเป็นพริกแกงใต้แท้เลยใช่ไหม
นี่แหละเน้นปลา
อ่า
สมองจะได้พัฒนาหน่อย
อ่าตอนนี้เบลอร์กันไปหมดแล้ว <laughs> เบลอร์กันไปหมดละ
กดลูกค้าจน
<laughs> กดลูกค้าเส้นประสาทเออ
ตีกลับ เส้นตีกลับ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
นี่
<laughs> เออ
เน้นปลาค่ะ
อันนี้ก็
น้ำพรุ่งนี้เช้าอาจจะเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะเพราะเวลามันเย็นตัวแล้วมันจะ
สีมันเหลืองสวยดีเนาะ
สีส้ม
ขมิ้นเนาะ
ขมิ้น
พริกแกงใต้แท้ๆเลยจะเผ็ดร้อนแบบ
ใช่
สะใจนะคะมันไม่ใช่ออกเหมือนบ้านเราบ้านเราก็จะใส่น้ำปลาเนาะอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเนาะ
เปรี้ยวละ เปรี้ยวพอก่อน
อันนี้จะสูตรของ พี่เออคนใต้มั้ง สูตร
พริกแกงใต้ของแท้
ของพี่เนยนี่แหละ สูตรสุโขทัย
เกลือ
สูตรสุโขทัย
คนสุโขทัยทำ
อืม เขาจะเรียกดีปีเหรอ มีดีอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่พริกแกงยี่ห้อดีปรีเขา
อ๋อ
นิดนึงชูรส ไม่ต้องเยอะ
ใส่เกลือใส่ชูรส
น้ำตา
<coughs> น้ำตาลเปียก
ล แกงส้มใต้จะไม่เน้นหวานนะคะ จะเค็มเปรี้ยวนำค่ะ
อันนี้ส้มแกงส้มสูตรใต้อันนี้
คิดว่ารสชาตินี้พวกเธอคงได้แล้วล่ะพริกแกงไม่ต้องเพิ่ม
เหรอ
เพราะว่า
สองถุงเองเหรอ
สองถุงเองเพราะว่าหม้อมันน้อย
เหรอ
ปลานี้ไม่มีหนังไม่มีก้างกินได้หมดน้ำแกงอย่าทิ้งนะถ้ากิน
นี่ค่ะแกงส้มก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วผักแล้วแต่ชอบ
ผักแล้วแต่ชอบ เนี่ยใส่ปลาอะไร
มีเนื้อปลา
จะเป็นพริกแกงส้มใต้ค่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรใต้ ของพี่เนยเขาแกจะเผ็ดร้อน ไม่ใส่ปลาร้านะจะใส่เกลือน้ำตาลผงชูรสน้ำมะขามเปียก ผักตามใจที่เราใส่แล้วก็
เปรี้ยวละ
<coughs> เปรี้ยวแล้วใช่ไหม
ปิดละ
แค่นี้แล้วค่ะเสร็จแล้วแกงใต้แกงส้มใต้สูตรใต้เหลืองขมิ้นนะเนี่ย เผ็ดจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่เผ็ดธรรมดาเผ็ดร้อนเลยเลย
ก็ปิดไฟรอพรุ่งนี้อุ่นอีกรอบก่อน
พรุ่งนี้เจียวไข่ นี่ค่ะแม่ครัว
ปรุงรสเองนะพรุ่งนี้เช้า
นี่หน้าแม่ครัว
ถ้า ขาดเค็มขาด อะไรก็เติมเอาพรุ่งนี้พอละ
เสร็จแล้ว ปิดไฟยัง
ปิดแล้ว
เดี๋ยวก็ลืมอีก เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ร้านเพราะว่าเดี๋ยวมัน
อ่ะในหม้อมันร้อนแล้วเอาออกมาไว้ข้างนอกเดี๋ยวผักมันจะเละไป
พรุ่งนี้ก็อุ่นอีกรอบ
ใช
อันนี้เสร็จแล้วค่ะแกงใต้มาเด้อมาเด้อฝากช่องนิดาสาวชัยภูมิด้วยเด้อจ้ะ
่ อ่ะ เน้นๆปลาผัก โอเค
อันนี้ก็อเมริกันแชร์นะคะช่วยกันออก <laughs> ช่วยกันกินช่วยกันออกหลายคน
ช่วยกันกิน ไป
อยู่ด้วยกันกินด้วยกันเด้อคนไทย มอเมาะมอแมะอยู่มอเมาะมอแมะ
อันนี้ก็ไว้ราดหน้าไป
จ้า
ไอ้มะขามเปียกอย่าเพิ่งทิ้ง
ฝากช่องนิดาสาวชัยภูมิด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้า นี่ค่ะ แกงส้ม นี่ฝีมือพี่เนยนะคะคนสุโขทัยเนาะ พี่เนยคนสุโขทัยจะแกงแกจะชอบแกงจัดจ้าน แกจะชอบอาหารรสจัด พริกแกงเอาไหมพริกแกงมาให้ก็ดูหน่อยนี่ ของ
ดีปรี
พริกแกง สั่งมา ถุงละ3 ยูโร พริกแกงเหลือง
80 กรัม
80 กรัมถุงละ3 ยูโรอร่อย แกเคยแกงมาให้ชิม วันนี้เราเลยสั่งมาแกงส้มแล้วก็ไข่เจียวไข่สักหน่อยเนาะ เจียวไข่ ใส่เกลือ
เกลือน้ำตาลมะขามเปียก
น้ำตาลมะขามเปียกแค่นั้นแหละ
ชูรสนิดหน่อย
ผงชูรส
ไม่ต้องเยอะชูรส
ผักเราก็
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบเราใส่ รอให้ปลาสุกแล้วก็เสร็จเนาะ
เสร็จพรุ่งนี้อุ่นใหม่อีกรอบ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เห็นน้องๆกินแต่ส้มตำกับไข่ทอดไข่ต้มก็เลยมาแกงส้มไว้ให้ <laughs> แต่สูตรนี้จะอร่อยมากเพราะว่ามันจะเผ็ดเผ็ดร้อน
มันดีที่ว่าพริกแกงเขาอร่อย
อืมมันเป็นพริกแกงใต้แท้เลยใช่ไหม
นี่แหละเน้นปลา
อ่า
สมองจะได้พัฒนาหน่อย
อ่าตอนนี้เบลอร์กันไปหมดแล้ว <laughs> เบลอร์กันไปหมดละ
กดลูกค้าจน
<laughs> กดลูกค้าเส้นประสาทเออ
ตีกลับ เส้นตีกลับ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
นี่ ปลาค่ะ พรุ่งนี้เช้าอาจจะเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะเพราะเวลามันเย็นตัวแล้วมันจะ
<laughs> สีมันเหลืองสวยดีเนาะ
สีส้ม
ขมิ้นเนาะ
ขมิ้น
พริกแกงใต้แท้ๆเลยจะเผ็ดร้อนแบบ
ใช่
สะใจนะคะมันไม่ใช่ออกเหมือนบ้านเราบ้านเราเขาจะใส่น้ำปลาเนาะอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเนาะ
เปรี้ยวละ เปรี้ยวพอก่อน
อันนี้เขาอันนี้จะสูตรของ พี่เออคน อะไรนะ สูตร
พริกแกงใต้ของแท้
ของพี่เนยนี่แหละ สูตรสุโขทัย
เกลือ
สูตรสุโขทัย
คนสุโขทัยทำ
อืม เขาจะเรียกดีปลีเหรอ
ไม่ใช่พริกแกงยี่ห้อดีปลีเขา
อ๋อ
นิดนึงชูรส ไม่ต้องเยอะ
ใส่เกลือใส่ชูรส
น้ำตาล
น้ำตาลเปียก
แกงส้มใต้จะไม่เน้นหวานนะคะ จะเค็มเปรี้ยวนำค่ะ
อันนี้ส้มแกงส้มสูตรใต้
คิดว่ารสชาตินี้พี่เคยคงได้แล้วล่ะพริกแกงไม่ต้องเพิ่ม เพราะว่า
สองถุงเองเหรอ
สองถุงเองเขาไม่หม้อมันน้อย
เหรอ
ปลานี้ไม่มีหนังไม่มีก้างกินได้หมดน้ำแกงอย่าทิ้งนะถ้ากิน
อืม